ที่เป็นตัวเลขของแม่อัน
เอาวาง
ตะเคียนเนาะแม่เนาะ
แม่เอาจ้า
เพิ่นให้1221
1212
ค่ะ
ก็มันเฮ็ดจังได้เนาะมันเอากับเพิ่นให้ถืออยู่แต่ว่าเฮาเอาบ่ได้เนาะ
เอาบ่ได้
เทื่อหน้าจังขอแก้มือใหม่นะคะ
ค่ะ
<laughs> เนาะ
แมน
เทื่อหน้าจะเอาให้ได้อยู่ดอก เป็นจังได๋เที่ยวนี่
ค่ะ
มันซับเผาไปเองแหละเห็นอยู่เลขธูป
เพิ่น ค่ะ ค่ะเพิ่นให้1221พี่น้อง
จ้า
เพิ่นให้มาแค่3คู่19 13แล้วก็12นะคะ แต่ว่าไขว้เขวไปหลายอย่างมันเลยบ่ได้พวกเอานี่
เพิ่งมาเอาเลขเต่าก็บ่ออกเลขนี้เนาะไปออกเลขลาวพุ่น
ค่ะ
ขอแก้มือใหม่นะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
แต่ว่าจับเสียงเซียมซี่นั่น โอ้ยหมากัดบ่นี่ เอาแม่ไล่หมาให้หนูได้หนูย่าน บ่ แม่เฮ็ดหยังเสียหญ้าบ่ โอ้ โอ้ยแม่ เจ้าคือเสียงเซียมซี่แม่นแท้ เซียมซี่เจ้าเนาะ แม่นบ่ แต่ว่าเฮาผัด
ถึกบ่
บ่ได้ซื้อ19
เนี่ย
<laughs> บ่ได้เอาบทสุโตก็ยังเว้าให้ฟังอยู่นี่
ก็คือกันแล้วนี่ซื้อ 9119
โอ้ย พี่น้อง
ซื้ออัน366
เนาะ
พัดต้นน่ะพัดถิ่มแล้วบางคนให้คักแท้เนาะ
มันไปหลายหม่องหลายบอนแม่
อ๋อ มองได้มองทางคุณถึกบ่
หนูก็เว้าให้แม่ ไว้
ฮะ
มันก็มีคนถือหลายอยู่หม่องอื่นนั่น
บ่
แม่นหม่องอื่นนั่นถือหลายอยู่นี่เด้เลขเฮา ปาดหนูว่า เนาะ12 13 19 3คู่อีแม่ให้มื้อนั่น ถือบ่แม่ว่า
ถือ เอามาไว้เทิงหัวก็บ่ได้ซื้อ
ฮะ
ซื้อตัวอื่นเต็ก
โอ
<laughs> ซื้ออัน้โตอันกับแก่มาบอกว่าอัน6868นั่นแหละ
เฮาผัดสับสนเนาะ
สับสนค่ะแม่นเอาตัวนั้นก็บ่ได้เนาะ
เอาไว้โดนหลายผัดสับสน แมน
ถ้านึ่งๆจังไปเอาจังแม่นเนาะ
โอ้ มือใดอันแม่ว่างๆพร้อมๆเฮาจังไปเนาะ
แม่น
เฮาสิใกล้ๆจักหน่อยบ่เฮาจังได
บ่ให้มันใกล้ๆซะก่อนมัน
คันมันไวแล้วมันอยากลืมเนาะแม่ว่าบ่
จังได้ดอก
ฮะ
เพิ่นให้คักอยู่เนาะ
ปาดหนูว่า เลขฝัน29นะพี่น้องแต่ว่าเลขแม่เสียงเซียมซี่นั้นมี19 13กับ12แม่ตะเคียนให้อีหลีแม่
แปลวในบ้านแกงออกให้จักถึกบ่
มันแกล้งบ่
บ้านแกงนี่แหม
เพิ่นก็ถืออยู่เด้หันเพิ่นอันเล็กน้อยบอก
บอกบ่
แม่น38แม่
โอ้ยอันนี้บัดชื่อ86 86 86มาห้องอันกับแกนะคันแม่นบ่เลยน้ำแก่ตัวนี้จักว่าสิถืออันเลขน้ำเพิ่นนะเนาะซื้อแขนเลยถึงหัวคัก
บ่ โอ้
ๆกับแก่ผีบ้ายังมันบ่มาห้องเห็นที่ขามันถิ่ม ซื้อมาตั้ง500เนาะ
โอ้เสียดายเนาะแม่เนาะ FC ว่าป๊าดไปหาแม่สวนแน่ว่าซั่นแม่สวนเราจับเซียมซีคือแม่นแท้ว่าซั่น เพิ่น FC เพิ่นว่างวดว่างหัน FC ก็บ่ได้ถือเลยเพิ่นว่าเบิ่ง เพิ่นบ่ได้เอาคือกันเฮาไปเอาแต่ดนว่าลืมว่าซั่น
ก็บ่ลืมแล้วก็ข้างบนก็21 บ้านนั้นก็366 บ้านก็91
ค่ะ ค่ะ
92อยู่ในหันเนี่ย
ค่ะ แม่น
มันหักบ่ได้ซื้อมันนั่นเนาะไปฟังใช้ก็คือจังอันนี้
อีแม่ก็กับเจ๊ตังก็บ่ได้ลืม <laughs> บ่ได้ซื้อ
เอาแก่ไหมบ่ได้ถือก็บ่ได้ถือก็บ่ถือตัว
แต่ว่าย่าเพิ่นก็มาหาอีหลีเนาะแม่เนาะ
แม่นก็มาอยู่กับเพิ่นขายถืออยู่หอกสมงเอง
เฮาบ่เป็นเอง
บ่เป็น
บ่แม่นเฮาอาจจะแบบว่าแม่เฮาอาจจะจับจุดบ่ถูกหั้นนะ ยังบ่ได้มั่นคักปานนั้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ยังบ่มั่นใจคักปานนั้นนะคะ พี่น้อง
ว่าโอ้ยอันนั่งเพิ่นสิถือเป็นถือแล้วเนาะซั่นดอกขึ้นเทิงว่าแม่น1221ซั่นดอก
มื้อนั้นเฮาเบิ่งแม่เฮาเบิ่งเต่าพร้อมได้มื้อนั้นแม่จำได้บ่
เบิ่งเต่าก็17
หนูก็ยังว่ามีเลข2นำแม่
นะ
โอ้หนูก็บ่ได้เอาซ้ำแม่
เอาเนิ่นๆวันนี้เนาะ
โอ้ยเสียดาย
วันที่28 27 28นี่ต้องไปโลด
ประมาณนี้เนาะ
แม่น
อย่าไปไวเลยเนาะ
บ่ทันได้เลี้ยงเพิ่นให้ขอแก้มือว่าจังซี่
บ่คันมือเฮาไปเดี๋ยวหนูสิซื้อน้ำกับผลไม้ไปให้เพิ่นมือเฮาไปนะ
แม่นแหละขอ
เพราะว่ามันถืกอยู่หั่นนะเลขมันเข้า
แต่ว่าเจ้าของ
จ้ะ
สำเภอเอง
เฮาบ่ได้ล่ำดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ถือแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำกับผลไม้ไปไหว้เพิ่นเอา
ไปไหว้เพิ่นก็ขอใหม่เนาะ
ค่ะ
วันที่27 28จังมา
ก็แล้ว
29 30
ก็แล้วแต่คุณแม่สิอันพร้อมเดี๋ยวหนูก็มาเล่นนำแม่ซื่อๆเมื่อใดแม่ว่างจังไปก็ได้
บ่เอาแต่เนิ่นบ่เพิ่นให้แม่นแท้
ฮะเออ
คันถือสามโตนั่นเพิ่นให้แห้งสิให้พรถวายแล้ว อันนี้แท้บ่ถือเพิ่นก็เฉยๆอยู่เนาะ
เพิ่นก็สิบ่เข้าใจอยู่บ่ว่าเฮาบ่
แม่นบอกเพิ่นอยู่
อืม
บ่ได้ซื้อก็ซื้อกายเนาะ ไงเพิ่นขี้งไปลูก <laughs> เพิ่นเอาละตั้งสลากสลากอยู่นะ
แม่หน่อยว่าเจ๊ตังคือสิถืกหลายเนาะ พอดีช่วงยายเราเสียหนูก็เลยสับสนหนูบ่ได้ซื้อเลขเลยหนูบ่ได้ซื้อเลขเลยได้งวดนี้แม่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออ
ขอแก้มือใหม่ เอาน้ำถวายเพิ่นน่ะขอใหม่เนาะ
เดี๋ยวหนูเอาน้ำกับผลไม้ไปถวาย
วันที่ 27 28ยังไปเนาะ
ให้แม่ไปขอ ได้ค่ะ
มันไกลโพดแต่เฮามันสวงก่อนหลาย
แม่น
ก็บ่แม่นดอกดวงสิบ่อยากได้ซื่อๆดอกขึ้นข้างบนกะ366 แล้วก็91แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
21ก็เท่านั้นลูกมาพี่กาเลขอันฝันเอาเนาะ9229นั่น
อืมแต่ก็มีสองอยู่เนาะ
แม่น
อืม
บ่ถือก็บ่เป็นหยัง
แสดงว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ให้เฮาเฮายังบ่ใจจดใจจ่อกับเพิ่นบ่เฮาเลยบ่ได้
แม่น
เนาะแม่ ก็
โอ้เจ๊ตังถือปะโทแล้วเนาะอีหน่อยนั่นน่ะ
แม่หน่อยวะ เพิ่นเว้าอยู่เมื่อกี้เพิ่นว่าโอ้ยเจ๊ตังก็ สิบ่ถูกหลายปะโทบ่เพิ่นว่าหนูบ่ได้ซื้อแต่ว่ามื้อนั้นหนูเว้ากับแม่อยู่ว่าหนูมัก19มื้อนั้น
91 92 เนาะเก้าอันนี้
แม่นหนูว่าสิเอาอัน91 92นี่ล่ะหนูเว้าให้แม่ฟังอยู่
21นี่น่าอดโปรดอยู่บ่พากันเอา
บ่แม่นแล้วแบบบ่มักพร้อมได้มื้อนั้นมันบ่มักมันเลยบ่ได้
แม่นแน่นติล่ะ โตบ่มักมันออกจำไว้บาดนี้
เฮาต้องซื้อตัวบ่มักมันบ่แม่
แม่น
นี่ดิพี่น้องแม่โซ่ให้ FC ถือไว้ให้แหน่ FC เบิ่ง นี่เด้อพี่น้องเด้อ แม่สวนนะคะ พี่น้องคนมีเซนส์นะคะ พี่น้อง มีเซนส์มีดวงอีหลียังไปจับ อันที่เพิ่นจับนี่คืออันนี้ได้นี่มี3คู่19 13แล้วก็12ปกติอัน แม่ตะเคียนนี่งวดที่แล้วนี่ก็ให้32เนาะแม่เนาะ งวดนี้เพิ่นให้แค่3คู่มันเข่าตัวนี้
เข้า21
ค่ะ
มันออก12เนาะ
โอ้เสียดายพี่น้อง
บ่เสียดายละแก่ใหม่ขอแก่ใหม่
ค่ะ ค่ะ
เอาถวายให้เพิ่นอิ่มๆซะก่อนเฮาจังหวันขอเพิ่น
เดี๋ยวหนูสิซื้อไปเด้อให้แม่เป็นผู้ขอเด้อ
วันที่ 27เอามาโลด28เฮาก็
จ้ะ
ขอเพิ่น27เนี่ยขอ28เฮาแล้วก็ไปหาทางอื่นก็ได้บ่เป็นหยัง เพราะว่าอันเล่าในคนเป็นตาใจดีอยู่
เดี๋ยวแม่สิขอมือใดเดี๋ยวหนูสินัดกับแม่ไปเลย
วันที่ 27
สรุปว่าให้ FC รอวันที่27เนาะ
27 จ้า
เดี๋ยวหนูสิเอาอันน้ำผลไม้เนาะแม่เนาะมาไหว้เพิ่นเนาะ
โอ้คนเอาอันใดเนาะ500คูณ500 21 2นี่โอ้ย
เสียดายแต่ว่าเฮาไปเน้นตัวนี้เนาะ
นะ
366
แม่น
36
อย่าบ่ต้องเสียใจดวงมันทันให้เขา
แต่ว่ามันมาออกเลขลาวได้แม่
บ่
36แม่
แหมไปเขาเพิ่นอีกว่ะ
มันไปออกเลขลาว
อืม
แล้วมื้อนั้นเลขลาวก็ออกได้มื้อนั้นอันที่เฮาอันในคลิปน่ะมันออก19บ่เฮ้ยหยังนี่ล่ะ
เอา
ตั้งแต่มื้อเอามานี่ต้องเสี่ยง
ออกมาเรื่อยๆเนาะ
แม่น สมมติว่าเฮาไปเอามื้อใดนี่คือให้เสี่ยงโชคบุญน้อยก็เล่าไว้ก่อน
อืม
แล้วก็จังมาจนฮอดรัฐบาลไทย มันออกมาเรื่อยๆ เมื่อนั้นหนูก็ไปตามหาอันสร้างผู้ชื่อว่าเหลิมอยู่แต่ว่าเล่าบ่อยู่แล้วเมื่อบ้าน
อ๋อ
เล่านั่นปกติเราสิเสี่ยงเซียมซี่ได้32เนาะ บัดนี้เราบ่อยู่เรานัดหนูวันที่15หนูก็บ่เห็นเล่า
อืม
อันปู่เราบอกว่าเพิ่นเมื่อบ้านเมื่อเฮ็ดไฟว่าซั่น โอ้เราก็ นัดกันอยู่
เรามาอยู่หันเราก็ได้3งวด4งวดได้เราก็ว่าอยู่แล้วเราได้ก็ว่าเราขอให้เราพาขอเราถูกชะตาก็จะเราว่าอยู่
เราว่าบ่ แสดงว่าแม่ตะเคียนแพงเพิ่นเนาะ
ผมได้ 3 งวดแล้วเราว่า
ฮักเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิถือกับแม่อยู่หนูว่าแม่ก็เขากับแม่อยู่
โอ้ย จังว่าเบิ่งรูปก็คือจังงามคือจังคนตีงองแงงงแงอยู่เบิ่งเนาะ
แม่นบ่
ใส่ชุดสีนั่นก็คือจังแม่นคือยืนเบิ่งไทเฮาจังซี่ล่ะ
ค่ะอย่าคือเพิ่นยิ้มไปเปื่อย
แม่น บัดที่นี่ให้พ่อเราซะก่อนเราบ่มีเบอร์เราบ่
ไป
ให้พ่อมกันกับเราขอนะให้เราขอกับยายก็สิ้เข้าไปอีกสิได้ตัวเดียวกันบ่
โอ เราบ่มาเด้หนูตามหาเราเราบ่เห็นเราเด้
เราต้องมาคันวัดบ่แล้วชิมนี่บ่ทันแล้ว
เราอาจจะแบบเอาส่วนตัวหรือเปล่าเราบ่อยากให้เฮาหรือเปล่า
บ่แม่นเราก็อยากเผยแผ่เราก็เว้าดีอยู่
ฮะ แต่ว่าเราเอาดีอยู่ได้แม่
แม่น
หนูก็บ่รู้เพราะว่าหนูนัดกับหนูวันที่15แต่ว่าบ่เจอเรานะหนูก็เลยคิดว่าเออเราอาจจะแบบ บ่อยากให้หรือว่าเราติดธุระเฮาก็คิดไป อีกอย่างหนึ่งเฮาก็เออเราบ่อยู่บ่บอกเฮาก็เกรงใจเพิ่นจังซี่นะ แต่ว่าแม่ตะเคียนเพิ่นก็ให้อยู่พูดถึงนั่น
ให้แม่นอยู่เนาะ
แม่นอยู่หนูว่า ความจริงนั่นอีหยังก็อีแม่ว่าฝันเห็นเขาแม่นบ่
เอ้า ฝันเห็นเขา
เด็กมันเข้าตัวที่แม่อันเสี่ยงเซียมซีนี่แม่
โอ้
เฮาก็ไปตี
ฝันแล้วจังไปเสี่ยงเนาะ
เฮาก็ไปตีเขาเสยนะ
แม่น บ่ช่วงเที่ยงอันที่แรกก็มันยังบ่ทันหูจักยังเสี่ยงบัดนี้สั่นออกมาตกสองบัดนี้ตกหนึ่ง
ค่ะ
สองหนึ่งสองก็คักเนาะให้เต็มๆ
แม่น แม่น
โอ้เราว่าคันถึกนั่นรางวัลใหญ่นะฟ้อนถวายเด้อเราอะ
ค่ะ
จะได้เว้ากันเนาะยายก็บ่นอนยายก็บ่
เพิ่นเว้าบ่เพิ่นเว้าบ่
มันก็คันบ่ถือก็บ่ได้เป็นหยังแล้วคือจังซี่เฮาไปแก้ขอแก้มือไหมเฮาให้เจ๋งๆเลยบาดเฮาบ่ต้องขอหลายเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
ออกเท่าใดเฮาเอาตัวนั้นบาดเนาะจำไว้แม่น
เอาตัวเดียวเนาะแม่เนาะบ่ต้องเอาฮอดสามใหม่เนาะ
แม่น เพิ่นฉันให้เพิ่นให้เสียงได้สองก็คือได้สองก็เอาสอง
ค่ะ เอาจักสองคู่ซะบนกลาง
แม่นเฮาเอาเลข
สองคู่
บนนี่แล้วก็มันสิผิดอัน
บ่
366นะ
โอ
คันเอา 212ก็ได้แล้วอันเลขนั้นไม่ตกก่อนสอง
้ อันนี้เลขทูบเนาะอันนี้เนาะ
แม่นเลขอัน366เลขถูกอันเลขของยาย
ที่แรกหนูว่า38อันอยู่ในถูก
ฮะ
เบิ่งไปเบิ่งมาผัดพากันว่า36หนู
นี่
ที่แรกหนูว่า38เบิ่งถือเลยยังมาเปลี่ยนเป็น36อยู่
เราว่าเพิ่นให้เข้าใจเนาะ วันที่27ต้องมาแล้วเอาไว้ให้เพิ่นถวายเพิ่นยามอันนี้ก็ได้ยามมื้อแลงเฮาก็ให้เพิ่นอิ่มแล้วจังขอ
ค่ะ ค่ะแม่
อันนี้เอาเสียงตกใหม่ได้เพราะบ่ต้องซ้ำได้บาดนี้
อย่า
จำไว้แต่เดียวนี้เฮาเว้ากัน
อย่าซ้ำเนาะแม่เนาะ
แม่น แล้วก็ใต้ธูปสิออกมาตัวใดก็อย่าเอาตัวอันเฮาเสียงทีแรกนั่นน่ะเสียงทำซี่นะ
เดี๋ยวเฮาไปแม่เมื่อนั้นเฮาอาจจะเสียงดังไปหรือเปล่ามันหลายคนโซ
ตกสอง ว่า เนาะ
เฮาไปแบบ
บักน้อยๆก็ดื้อไปอยากหยุมอันนั้นอยากหยุมอันนี้
แม่เอาอันที่เฮาไปกับอันนี้บ่
ฮะ
เฮาไปสามคนแหม
ไปก็ได้
ขอสามคนเฮาเนาะมันจังเงียบๆบ่
ไป
มันจังมีสมาธิเพิ่นจังบ่หายเฮาเนาะ
เนาะ อันนี้เด็กน้อยดื้อเนาะจักคันเด็ก
คันเพิ่นบ่ไปเฮาไปสองคนเฮาเนาะ
แม่น
เอาสองคนเฮาเลย
ออกตัวได้เบิ่งเอาแล้วก็มาเนาะ
แม่น เพราะว่ามันต้องมีสมาธิอะนะบางเทื่อเฮาก็สับสนนะพี่น้องเพราะว่า
โอ้แม่นอีหลีแม่ซำซีนี่แม่มาออก
ค่ะ
เจ้าใหญ่ก็โอ้ยมาหมุนหัวใจซื่อๆเนาะบ่ได้ถืออันเจ๊ตังถือก็
ค่ะ
ยังสิได้ฟ้อนได้รำอยู่ดอกก็ได้เว้าอยู่กับเพิ่นนอนเพิ่นก็ได้เว้าเด้
โอ้ย คันหนูถึกหนูก็สิปั่นให้แม่แล้วก็สิให้ใส่สุดใส่หยังมาแต่งงามๆพู้นแหล้วให้ลำพู้นแหล้ว หนูก็เสียดายอยู่หนูเอาผิดคู่
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย บาดนี้ต้องจำไว้ออกในธูปก็บ่ต้องเอาเฮาเสี่ยงได้ตัวใดเฮาต้องเอาตัวนั้นเป็นมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
ในถูกมันเป็นเลขลาวแม่มันออกลาว
แม่น
เฮาจุดได้อยู่แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งเป็นตำลาวไปจั่งซั้นบ่
ก็บ่เคยเล่นเลขลาวจักเทื่อเนาะจักซื้ออยู่ไส
แม่น แต่ว่าอั่นเพิ่นมาอั่นเข้าฝันแม่ก็เข้าฝันคักอยู่เดะเนาะ
เนาะได้ฟันได้เขาได้หยังมาเขาอั่นเอาให้
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
เก็บปลาก็ได้ว่าซั่น
ปลากระแปด
สองคู่สามคู่เอามาตั้งเฮียงกันไว้จังซี้เอาเป็นเอาข้อยว่า
ฮะ ปลาจะคู่เกาะ
สองคู่สามนั่นเอาให้เขา
โอ้ย 38โอ้ยแม่เฮาติเอาแม่ว่าสองคู่หั่น
บ่เอา สองคู่อันคู่สามให้เพิ่นเพิ่นน่ะขอเพิ่นว่าอันเก็บจะได้เก็บเอาโลดเพิ่น้ว่า
ให้เฮา โอ ติแม่ เลขทะเบียนรถ21 แม่นวันนี้เด้แม่
เออ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ